เฮ้ยนี่นาย นายก็ติดคุกเหมือนกับเราเหรอ ไป เราจะหนีออกจากที่นี่ด้วยกัน ถ้านายติดคุกกับเรานะทุกคนนะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะทุกคน วันนี้เราอยู่กับเกม Roblox วันนี้เราก็จะมา ติดคุก ไม่ใช่ วันนี้เราจะออกมาจากคุกนะคะทุกคน วันนี้ เราก็อยู่กับช่อง KRATAE ONLY ก่อนที่จะไปรับชมก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ติดตามด้วยนะครับผมมาวันนี้ ตอนนี้เราก็ยังกระโดดไม่ได้เนี่ย เป็นอะไรเนี่ยฮะ กระโดดไม่ได้อยู่นี่แหละ <laughs> ได้ละทุกคน เอ้ามันทำไม อ๋อเปิด อ๋อเปิดโอเคเปิด วิ่มันบันไดชั้นสองนี่นะกระโดดขึ้นไปดีกว่านะวิ่ลูกศรนี่ไง นี่ วันนี้น่าจะเป็น ลงไป คุกที่ขังเราไว้นะ มันจะมีแต่ละห้องแต่ละห้องนั้นคนนะ ไปเพื่อนตามไป นาย ลงตรงนี้เหรอ อุ้ย นาย อุ้ยนายเซียนมากเลยอ่ะ นายติดคุกกี่รอบแล้ว ข้าติดคุกมาแล้วประมาณ2 ปีอะนะ อุ้ยข้าเพิ่งติดคุกมาวันนี้เองนะนาย ทำไงดี อุ้ยเจ้าจะหนีไปไหน จะหนีไปไหนอย่าไปตามฉันนะ อย่าตามฉันมา ได้โปรด เฮ้ยมันตามมาแล้วมันตามมาแล้วมันขึ้นมาได้หนีมาเลย หนีขึ้นมาได้มาอุ๊ย ติดอะไรติดอะไรติดอะไร ออกไปได้ มันจะตามมาไหม โอ้นาย อุ้ยนายตามมาจากไหนอ่ะเอ้ยนายเดินมาจากไหนนี่ข้าเดินมาจากตรงนี้นะข้าเดินมาจากตรงนี้นะ นี่เหรอ อุ้ยกระโดด เฮ้ยระวังด้วยนะ กระโดดกันนะ อุ้ยนี่ไงท่อนายก็เห็นท่อแล้วตามด้วยล่ะ โอ้นี่ไง นายตามฉันมา ฉันตามนายอยู่นะ ฉันอยู่ข้างหลังนายนะ ตอนเนี้ย โอ้นี่ไงนาย เราจะลงไปเลยไหม ลงมาเลยนาย นี่คืออะไรอ่ะนาย มันน่าจะเป็นขวดใส่อะไรสักอย่างนะ นายเราขึ้นไปดีกว่านาย เราจะไปทางนู้นนะนาย ข้าขึ้นไปด้วย รอข้าด้วย ก็มันขึ้นยังไงอะนาย ก็ไต่บันไดมาเลยดีนาย ขึ้นมางั้นแหละเว้ยนายระวังด้วยนะ เป็นพัดลมพัดลมใหญ่มากเลยนาย กระโดดมา กระโดดมานาย อุ้ยตกนายตก เราต้องขึ้นไปได้นายนะ เฮ้ยเราขึ้นบันไดก่อน เอ้านายก็ตกเหมือนกันเหรอ ใช่แล้วค่ะก็ตกเหมือนกันเมื่อกี้เนี่ยขาเกือบหักเนี่ย ไม่เป็นไรนายมา อุ้ยนายตกอีกแล้ว โอ้ไม่รู้อ่ะมันเป็นอะไรมันพัดลมมาเป่าเราลงไปนะ อุ้ยนายระวังตรงนี้ด้วยนะ มันแบบว่ามันดึงดูดข้าตกแล้วนาย นายตกป่ะน่ะข้ายังไม่ตกเลยนะ แต่ตอนนี้ข้าตกแล้วแหละ โอ้นายตามมาข้าตามตูดนายติดๆอยู่ เราเป็นเพื่อนซีกันนั่นนายนะ ได้เลยนาย เราจะเป็นเพื่อนกันอยู่ในคุก เราจะหนีออกไปด้วยกันนะ โอ้นายระวังนะ มันแบบว่าเป่าแรงมากเลย ข้าขอไปก่อนนะนาย แต่ว่าเราก็จะเป็นเพื่อนกัน ไปก่อนเลยไม่ต้องเป็นห่วงฉันนะ เจอผู้คุมบอกข้าด้วย ข้าลงมาไม่เจอผู้คุมข้าเจอใครไม่รู้ โอ้ อุ้ยนายมาจากไหนระวังบ่อเขียวด้วยอย่าตกลงไปล่ะ โอเค มันต้องเปิดสวิตช์ใช่ไหม ใช่แหละ เพื่อนเราคนนึงยังไม่มา ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปก่อนแล้วกันกระโดดไปเปิดสวิตช์กัน เนี่ยค่อยๆเดินมันจะตกบ่อเขียวอย่างที่นายคนนั้นบอกว่าอย่าตกบ่อสีเขียวตายเลยจนได้ไม่เป็นไรนะทุกคนนะมันเปิดมาได้แล้วก็ไปได้เอาไปเอ้านายมาแล้วเหรอใช่ข้ามาแล้วล่ะนาย ทำไงต่อแล้วนายนี่นายกดปุ่มสีแดงเอ้ยกดปุ่มสีแดงตรงนี้เป็นสีเขียวแล้วจะมีทางเดินไปไงนาย โอ้นายตกไม่เป็นไรหรอกค่ะเกิดใหม่แล้ว นี่นะแล้วเรากด ปุ่มสีแดงตรงนี้เห็นไหม เราจะเปิดค่อยเดินค่อยเดิน เอานะให้ขยันตกเกิน นี่ไงทางสีดำเราก็โดดลงไปเลย เราก็โดดลงไปเลยนะ นายอย่าลืมมากดด้วยล่ะ ได้เลยค่ะกำลังไปนาย โอเคค่ะไปก่อนนะ นะนี่ไงช่องขวา พัดลมอีกแล้ว โอ้โหด่านนี้แหละมันยากมากเลยไหมเนี่ยกิน น้ำกินน้ำดื่ม ไปนายกระโดดไปเลย โอ้โห จังหวะนี้ยังไงครับ อะไรเราก็ไม่รู้นะไปโอ้ตกตายครับตายขนาดนี้แล้วนะเราก็จะเกิดใหม่ เกิดใหม่ขนาดนี้วิ่งต่อครับวิ่งต่อ วิ่งต่อยาวๆไปเลยจังหวะนี้เอ้ยนาย ตามทันเราได้แล้วเหรอเนี่ย ค่อยๆกระโดดนะเข้าใจแล้วนายนายก็ค่อยๆกระโดดเหมือนกันนะโอเคข้านำมาแล้ว เอาตอนนี้ก็ เราต้องตั้งสติแล้วก็ค่อยๆกระโดด มันน่าจะยาวอยู่นะว้ายไม่เอานะ นี่ใกล้ถึงแล้วใกล้ชนะแล้วเราผ่านมาได้ทีเจอพัดลมยักษ์อีกแล้ว ข้าจะทำยังไงดีเนี่ยข้าจะออกจากคุกได้หรือไม่ โอ้ยมีปล่องช่องเล็กๆเฮ้ยมีบันไดขึ้นด้วยไหนขึ้นไปสิ เจออะไร ทางซับซ้อนมากเลยอุ้ยอุ้ยเห็นอะไรแวบๆกระโดดลงมาเอ้ยทำไมอ่ะ โดดลงมาแล้วเจอขนาดห้องโถงใหญ่ขนาดนี้ทำไง ประตูตรงนี้เข้าได้หรือเปล่าเหมือนเข้าไม่ได้นะเดี๋ยวเราซอกตรงนี้ดิ ซอกตรงนี้เราจะเข้าได้ไหม เข้าไม่ได้ทำไงดี มันยังไงดีมันไปตรงไหนได้ฮัลโหล ฮัลโหลไปตรงไหนได้เนี่ยอุ้ยเอ้ยทำลายทำลายทำลายต้องกดค้างไว้ค้างไว้ ทำลายกระจก ป๊าบป๊าบเข้าไป เข้าไป ไม่ประตูเขียวประตูเขียววิ่งไปเร็วหน่อยสิ เข้ามาแล้วลูกศรลูกศรมาว้ายว้ายผู้คุมผู้คุมผู้คุม หนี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  หนีหนีหนี หนีหนี เราซิกแซกไปซิกแซกมานะ ซิกแซกไปซิกแซกมา เอ้ยเจ้าจะหนีไปไหนเอ้ยข้าไม่อยู่ให้ตีหรอกข้าจะไปแล้วเจ้าจะหนีนะเอ้ยข้าจะหนี เจ้ามาบอกข้าอยู่ได้ยังไงข้าก็จะวิ่งอุ้ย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 ไปทางไหนต่อไปทางไหนต่อลูกศรบอกให้ชี้ไปทางนั้น ย้อนกลับไปย้อนกลับไป ว้ายเจ้าจะหนีไปไหน ว้าย ที่ให้ข้าหยุดดมตุดเจ้าหรือไง ถ้าข้าเจอจับข้าก็ต้องไปอยู่ที่เดิมข้าไม่ยอมง่ายหรอก เอ้ยได้เจอเพื่อนแล้วว้ายว้ายเดี๋ยวเราล่อหลอกล่อหลอกล่อหลอกล่อ ล่อตาม ธรรมชาติที่ทุกคนใฝ่ฝันอะเฮืออะไรกันเอ้ยไววิ่งเข้าไปประตูเขียวกว่าเราจะปลอดภัยเฮ้ย เฮ้ยคือกุญแจอะไรวะ กุญแจอย่าง นี่เราได้กุญแจมาแล้วเป็นกุญแจ เอามาไขอะไรวะเนี่ยแต่ว่าติด ได้ไขได้กุญแจมาแล้วสำคัญมันบอกว่าสำคัญกุญแจนี่สำคัญมากผู้คุมก็ยังไม่ไปผู้คุมยังอยู่หน้าห้องอยู่นั่นอยู่เลยเราจะทำไงดีเราจะทำไงตั้งหลักก่อนตั้งหลักก่อนเราจะไปไขประตูข้างนอกเพื่อออกไปจากที่นี่นี่นะเราก็ไขประตูออกมาจากเมื่อกี้นี้เร็วนะ แต่ว่ามันอัดไม่ได้แล้วก็บัฟมานี่เลยกันนี่เราจะออกจากขวนตรงนี้ได้ยังไงนายฮะ
ข้าก็วิ่งไปงี้เลยชนไปบูไปฟ้าไปเลย
โอ้โหนายบุกถึงถังขนาดนั้นนายยังไม่ตาย ตายไปแล้วพูดไปทางกับคำ เดี๋ยวเราจะไปปิดอันนี้ก่อนปิดอันนี้ก่อนตาย ไม่เป็นไรเราจะทำใหม่ มาเราจะไปปิด เปิดมัน นี่นะเราเปิดสองอันแล้วไป แล้วรอดยัง น่าจะรอดแล้วนะ อันนี้มันคืออะไรนะเหลืองๆเนี่ยน่าจะขี้นะเอ้าน่าจะไม่ใช่นะโอ้นี่กระโดดนี่ฉันไม่ชอบเลยนะ กระโดดไป ชาติจะเจอแทงตูดไหมเนี่ย หนามในนรก นรกอัตเวจีอัตเวทองอัตเวทัง กำลังชามี ตัวอีกแล้วถ้าตัวอีทีนี้ค่ะจะไม่เล่นอีกแล้วนะ อ้าวเพื่อนก็ตาย เพื่อนมันไม่ไปปิดอันนั้น กระโดด กระโดดอย่างมีสเต็ปใครที่ดูถึงตรงนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับไปดีกว่ากระโดดไม่ได้หรอก การ ติดคุกของเราจบภารกิจเพียงเท่านี้เพราะว่าเราน่าจะหนีออกไปไม่ได้แล้วแหละเพราะว่าด่านนั้นเราสำเร็จแล้วอันนี้น่าจะหนีออกไปจากอะไรอีกก็ไม่รู้นะจ๊ะไปแล้ว